โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะก็อยู่กับผมเอง Sharky นะครับ และในคลิปนี้ก็จะมาสุ่มหา passive สีรุ้งนะฮะนะ อี พี ที่สี่แล้ว อี พี นี้ผมมาด้วยสมุดสีแดงนะ craft ไปก่อนเลยสิบเล่มถ้ามันไม่ได้เนี่ย ก็จะ craft อีกสิบเล่มนะ passive ที่ผมตามหานั้นก็คือ passive Dazzle เลยครับไอ passive ที่มันทำให้ศัตรูติดสถานะหน้ามืดนะ โอเค ผมก็ได้ craft มาแล้ว สิบเล่ม ก่อนอื่นเลยฝากคนดูกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะ ไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับ อันนี้ก็เป็นร้านผมเองนะ Sharky Shop เปิดร้านทุกวันเลย เที่ยงตรงถึงสี่ทุ่มนะครับ ซื้อขายของเกี่ยวกับเกม King Legacy นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกดาบของแต่งวัตถุดิบของอีเวนต์ หินเวทมนต์ ผลปีศาจ รับทำของ วี สอง นะครับ มีของอัปเดตที่ห้าด้วย แล้วก็มีของอัปเดตที่หกนี้ด้วยนะครับนะ ถ้าหากใครสนใจก็มาอุดหนุนได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย โอเค สุ่มที่โลกที่สองนี่แหละ เดี๋ยวมาสุ่มกันที่บนบ้านโดฟามิงโก้กันดีกว่า มา passive ครับ เปิดไปเลยเล่มแรก เล่มแรกมาเลยหรือเปล่า โอ้โห เกลือเว้ย ไป เล่มต่อไปเลย เล่มที่สองครับ มา อ่ะ อ่ะ เอ้ย เงียบ ย้ายเกาะดีกว่า เกาะทะเลทรายครับ อ้อ เงียบอีกแล้ว ย้ายไปเรื่อยๆ ย้ายไปทุกเกาะ ไปครับ เล่มที่ เล่มที่สี่แล้วปะเนี่ย เฮ้ย ไปเกาะไหนอีกดี เกาะนี้ละกัน ไปครับ เล่มที่ห้าแล้ว โอ้โห เกลือเหมือนเดิม มาเกาะนี้บ้าง ไปต่อครับ มาเถอะ หน้าจอมืด โอ้ หน้าจอไม่มาเลย หน้าจอไม่มืดเลยอ่ะ อ่ะ มาตรงนี้บ้าง ไปทุกที่แล้วอ่ะ ยังสุ่มไม่ได้เลย passive ลุงเนี่ย passive ทอง อะไรอ่ะ ทำไมเกลือจังน่ะ เฮ้ย <laughs> นี่มันเหลือสามเล่มแล้วนะ ออกยากมาก โอ้ย ออกยากมาก ไปต่อ เฮ้ย ไม่มาอีกเหรอ เล่มที่สิบ รวบเลย เฮ้ย สิบเล่ม passive ทองไม่โผล่เลยว่ะ เดี๋ยวไป craft เพิ่ม ไปครับเล่มที่สิบเอ็ด โอ้โหเกลืออีกแล้วเล่มที่สิบสอง โอ้โหเกลือต่อเลยเฮ้ยเล่มที่สิบสาม เฮ้ยรัวไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยมาแล้วโอ้โหเล่มที่สิบสามกว่าจะมาชิบหาย มาเหอะ passive Dazzle เฮ้ย มีโอกาสสร้าง damage ระเบิดขนาดเล็กใส่ศัตรู โอ้ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอ้ย ไปต่อ ต้องการ passive Dazzle ครับโอ้ยเกลือเหรอ ลุยรัวๆกดรัวๆเฮ้ย <laughs> วงแหวนไม่โผล่เลยอ่ะ เฮ้ย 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 จะหมดแล้วนะเนี่ย เฮ้ยออกยากจริง เฮ้ย ยี่สิบเล่ม ยี่สิบเล่มได้ passive ทองมาแค่อันเดียวเองเหรอ บ้าบอ มาครับ ไปเติมมาแล้ว ได้มาอีกยี่สิบเล่มครับท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวครับไปก่อนเลยสิบเล่ม โอเค ได้เวลาเกลือกันต่อแล้ว เมื่อกี้แม่ง เอ่อ สุ่มไปยี่สิบเล่มได้ passive ทองมาแค่อันเดียวแล้วก็เป็น passive ที่กากๆด้วย ไป ต่อครับสิบเล่ม ลุย โอ้โหมาก็เกลือเลยอะ ต่อเลยต่อเลย เอาเฮ้ยที่เกลือเลยอะ เออเกลือต่อเลยครับแม่งเอ้ยย้ายที่ดีกว่ามาตรงนี้บ้าง อุตส่าห์ย้ายมาโลกสามแล้วแม่งก็ยังเกลือเหมือนเดิม โอ้โห ต่อเลย โอ้โห <laughs> ต่อครับ เล่มที่หกแล้ว เฮ้ยมันเงียบจังวะ ทำไมสมุดสีแดง อ๋อ passive ทองมันออกยากจังวะเนี่ยออกยากมากเลยอะ โอ้โห ไปจะหมดละ เกลืออีกแล้ว เกลืออีกแล้ว โอ้โห เกลืออีกแล้ว เฮ้ย ออกยากเกิน passive ทองสมุดสีแดงเนี่ย เดี๋ยวนะไป craft ต่อไป craft ต่อ โอ้ถ้าคลิปนี้ไม่ได้นี่หมดสมุดสีแดงไปสี่สิบเล่มเลยนะสี่สิบเล่ม เยอะมากเลยนะเนี่ย ไป หมดตัวแล้ว สิบเล่มสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ไม่ใช่แล้ว <laughs> สี่สิบเล่มจะได้ passive ทองแค่อันเดียวจริงๆหรอ คลิปเนี้ย เฮ้ย มาแล้ว passive ทองอันที่สองครับ มาเหอะ passive passive ที่ผมต้องการ เฮ้ย อะไรมาวะเนี่ย เฮ้ย อันนี้ก็ไม่เลวนะเนี่ย เอ่อ เมื่อเราตายนะครับ เราจะได้เลือดคืนมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อ เอาเรื่องอยู่ passive เนี้ย เดี๋ยวนะ ลองตายหนึ่งรอบดิ มันบอกว่าจะได้เลือดคืนมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตายนะครับ ใช้ได้แค่ครั้งเดียว หุ้ยจริง เฮ้ย อ่า ถ้าตายอีกครั้งเราก็ตายเลย เฮ้ย มันสุดยอดอยู่นะ เมื่อเราตายเลือดเราเด้งมาตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่เกราะปูด้วยนี่ โอ้โห มันโคตรจะโหดเลยอ่ะ เย้ เฮ้ย passive นี้ ดีเลย แต่ไม่เอา <laughs> ดีเลยแต่ไม่เอาครับ ไปต่อครับ อ่า เกลือต่อเลย อ่า เหลือเจ็ดเล่มแล้ว อ่า หกเล่ม มาเหอะ มาเถอะครับ โอ้โห เหลือกี่เล่มแล้ววะเนี่ย สี่เล่ม ย้ายที่ ย้ายที่ ต่อครับ อือหือ เหลือสามเล่มแล้ว ไปต่อ โอ้โห เกลืออีกแล้ว เกลือต่อเลยไหม โอ้โห เกลือจริง อ่าเล่มสุดท้ายครับ ผมคิดว่าเกลือ เอาโหจริงละ แม่งเอ้ย โอ้ออกยากมาก สุ่มไป สี่สิบ เล่มครับ ด้วยสมุด อ่า ระดับ Legendary ได้ passive ทองมาแค่ สอง ครั้งเอง เชี่ยแม่งโคตรเกลือ สี่สิบ เล่มได้ passive ทองแค่ สอง ครั้ง บ้าหรือเปล่า โอเค อี พี สี่ เกลือครับ <laughs> เดี๋ยว อี พี หน้าก็จะมาต่อด้วยสมุดแดงนี่แหละ ผมคิดว่าสมุดแดง อ่า จะมี passive ที่มันทำให้ศัตรูติดสถานะหน้ามืดนะ โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ